วันนี้รสชาติต่อไปแม่นกับใส่หอมเปเนาะ หาเรื่องผักเนี่ย สมุนไพรเนาะ ผักถาดบักใหญ่ กินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งแบบบ้านๆนำกันเด้อ แซบๆนำกัน ผักกับหลายๆ เต็มพระถาดเลย ผักสลัดก็มี ผักขาวทองก็มี ใบหอมเป หอมป้อม หอมผักชีแหละเนาะ กะหล่ำปี ใบอีเลิศ มามามา แซบๆนำกันท่านผู้ชม โดยสบายดีท่านผู้ชม สบายดีเนาะ มาเด้อ มื้อนี้เนาะ P.Pett เนาะ ชวนท่านผู้ชมมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งแซ่บๆแบบบ้านๆเนาะ ผักกับหลายๆเนาะ สะออนผักเนาะ สะออนผักก็เลยมากินตำบักหุ่งกับผักสดเนาะ ยั่วๆน้ำลายนำกันท่านผู้ชม มา มากินนำกันท่านผู้ชม มา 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 โดยมาแซ่บๆนำกันท่านผู้ชมเนาะ ผักหลายๆ ออนซอนผักแฮงเนาะ เอาละ บ่เว้าหลายยายห่าง คำแรกแหกหมานท่านผู้ชม แซ่บคือเก่า กะหล่ำปี ตั้งใจกินตำบักหุ่งกับผักเลยมื้อนี้น่ะ ผักสด หอมเป ผักชีฝรั่งเนาะ แซ่บ อันนี้ก็หวานๆ กะหล่ำอันนี้ มื้อนี้รสชาติต่อไปแม่นกับใส่หอมเปเนาะ แซ่บคนละแบบ ตอนต่อไปเนาะ กินกับผักขาวทองแล้วบัดเนี้ย ผักหลายชนิดเนาะ เป็นยาเลยผักเนี่ย สมุนไพร เผ็ดบัดนี้นะ มา แซ่บๆนำกันท่านผู้ชม แซ่บตำบักหุ่งอาหารบ้านเฮาเนาะ คักๆๆ หอมป้อม กินกับหอมป้อมแบบนี้นะ ตำบักหุ่งจานเดียวเนาะ ผักถาดบักใหญ่ แซ่บ กินผักสลัดต่อบัดนี้ กับผักสลัดเนาะ กินกับสลัด ผักสลัด แซ่บ แซ่บ คำใดก็แซ่บ คักๆ ให้หมดบัดพันเป็นคำได้บัดนี้ ตอนมะเขือเทศ ตอนมะเขือเล่น จั่งซี้ คำใหญ่ๆ พี่น้อง หวานหวาน ผักกะหล่ำ ใช้มือกินเด้อ มื้อนี้นะ แบบบ้านเฮาเนาะ ขออนุญาตเด้อเนาะ แซบ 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 ผักหลายๆ แซบๆ พี่น้องเอ้ย กินตำบักหุ่งเนาะ คักอีหลี คักหลาย คักหลาย แซบหลาย คักอีหลีนะ ตอนนี้ตื่มแฮงตื่มเผ็ด ผักนี่กินใส่กะคักอยู่ แต่ว่าตื่มความเผ็ด มันเผ็ดอีหลี โอ้ย ผักกับหลายมื้อนี้ คักหลาย แซ่บพี่น้อง แซ่บคักอีหลี เอาเข้าท้องเนาะ จัดไป โอ้ย เผ็ดมันจั่งแซ่บพี่น้อง บ่เผ็ดมันบ่แซ่บเนาะ เผ็ดก็แซ่บ แซ่บ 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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง